สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ ISUZU ALL NEW D-MAX นะครับ คันนี้ติดตั้งจอพร้อมกล้อง 360 องศานะครับ จอก็เป็นสเปค RAM 6 ROM 128 CPU 8 Core นะครับ ยี่ห้อ ALPHACOUSTIC รุ่น Gold Series นะครับ นี่ครับ สั่งงานกล้องที่จอได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดดูภาพ ที่หน้าจอได้เลยนะครับเนี่ย มุมซ้ายมุมขวา กล้องหลัง กล้องหน้านะครับเราจะกดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ได้หมดนะครับ ดูได้ทุกมุม นี่ครับ ภาพดูได้ทั้ง 3 มิติแล้วก็ 2 มิตินะครับ ดู 2 มิติครับ อันนี้ กล้องขวานะครับ อันนี้กล้องซ้าย กล้องหลังนะครับ กล้องหน้าครับ ครับ เข้าเกียร์ถอย นะครับ เข้าเกียร์ถอยขึ้นกล้องหลังให้นะครับ กดดูกล้องหน้าครับ ครับ จะจอดชิดยังไงก็ได้นะครับ ตัวนี้ นี่ ถอย นะครับ จะถอยชิดยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าเห็นกันชนท้ายอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เวลาถอยไปก็ จะเห็นเลยนะครับ นี่ครับ จะเอาชิดยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูว่า จอดได้ชิดยังไง นี่ครับ กล้องหลังติดตั้งตำแหน่งเดิมนะครับ กล้องข้างติดที่กระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งกล้อง 4 จุดนะครับ ตัวนี้ ISUZU ALL NEW D-MAX นะครับ 2016 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์รอบทิศทางด้วยครับ ดูไฟล์ย้อนหลังได้นะครับ นี่ครับ ถ้าผมดูไฟล์นี้ นี่ อันนี้กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องซ้าย กล้องขวานะครับ บันทึกรอบทิศทางนะครับ บันทึกพร้อมกัน 4 ตัวนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องติดตั้งกล้องบันทึกเพิ่มนะครับ ไม่ต้องซื้อแยกนะครับ นี่ครับ กล้องหลังเนี่ยที่ถอยมาจอดเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ถอยมาแล้ว นี่ นะครับ อันนี้เปิดประตูขวาลงไป นี่ครับระบบความปลอดภัยครบจบในเครื่องเดียวนะครับตัวนี้ เนี่ยกล้องหน้า ถ้านั่งขับรถอยู่มุมมองด้านหน้าเราจะไม่เห็นนะครับเนี่ยพื้นที่ถนนนะครับ สิ่งกีดขวางด้านหน้าจะไม่มีทางมองเห็นได้นะครับ เห็นอีกทีก็ท้ายรถคันนู้นเลยนะครับแต่ติดตั้งกล้องไปแล้วเห็นตั้งแต่หน้ารถนี่ครับไปถึงนู่นเลยนะครับ ด้านข้างก็เช่นกันครับ นะครับ พื้นที่ถ้าหันไปมองอย่างนี้พื้นที่ที่มองเห็นก็จะเห็นตู้แอร์ไปเลยครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้นะครับเห็นช่วงนี้ไปเลยนะครับ หรือว่าดูแบบ3มิติก็จะเห็นเลยครับเนี่ยจากพื้นที่ตัวรถไปถึงตู้แอร์นะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ช่วยลดจุดอับสายตานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมดูหนังฟังเพลงครบจบในเครื่องเดียวนะครับประมวลผลไวสุดๆนะครับกดปุ๊บติดปั๊บ อันนี้ Wi-Fi จะไม่ถึงแล้วนะครับจอดอยู่หลังร้าน ครับปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับนี่ นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะครับ รีวิวผมรีวิวสดนะครับไม่มีตัดต่อ ตรงไหนโหลดก็ดูให้เห็นว่ามันโหลดเลยนะครับนี่เอา แล้วก็ เมื่อเขาจะถอยครับขึ้นกล้องหลังให้นะครับรุ่นนี้เสียงไม่ตัดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกล้องซ้ายทำงานนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวากล้องขวาทำงานนะครับเปิดไฟฉุกเฉิน นะครับ กล้องรอบคันจะมาอยู่ตรงกลางอันนี้กล้องซ้าย ในกล้องขวานะครับโชว์แบบนี้เลยนะครับ
บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลายบ่
ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวด์ครับสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ